ขอเพลงอะไรนะฝากใจไว้อีสานใช่ไหมฮะ ฝากดวงใจ ดวงนี้อยู่ที่อีสานเมื่อคราวพบดวงมาสาวตาหวานสกลนคร ตาสบตาเมื่อมองมาหัวใจอ่อนซ้อน อยากจะเว้า คำอ่อนกลัวบางอ่อนจะไม่เชื่อใจ ไอ้หนุ่มผมยาวเหรอก่อนเคยคู่เคียงเคียงใจ ครองคู่กันสุขสันต์สวรรค์ชูความรักของเราเป็นสีชมพู เอาไม่มีใครเป็นขอรับให้เลยโอ้โห เหนื่อยยังจ๊ะเหนื่อยยังแม่ เหนื่อยหรือยัง ฮะ ขึ้นบนเวทีได้ไหมหนูมองไม่เห็นอยู่ข้างล่างชัดเจน ต่อเลยไหมต่อเลยไหม ฮะถึงขั้นดมยาดมแล้วแก๊งนี้ รักข้ามกำแพงอ่าฟังนะ ใจนึกเนื้อก่อน ขอทานน้ำหน่อยนะขอทานน้ำหน่อย ขอสักครู่นะฮะขอแห้ง ข่าวดีนะครับแม่แม่พี่นนท์หายเป็นหวัดไอ้หายเป็นโควิดแล้วนะครับนะนะแต่ยังไม่มาเพราะว่าวันนี้ไปเตะบอลเลย โอเคครับ ได้ครับรักข้ามกำแพงบุญนำพา วาสนาน้องนำถึงอยู่ในเรือนจำยังทำให้พบน้องได้
แน่อย่าไปดึงเขานะ
เพียงสบตา ยังนึกภาวะ กันไป เธองามยิ่งกว่าดาวใดโอ้โห ทำไมถึงได้ มาเจอไม่ใช่แฟนกับแฟนไม่ได้ คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ไอ้วันนี้ร้องเพลงอะไรร้องเพลงพุ่มพวงใช่ไหม
เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืนมองแทน ถ้าหากผมให้รัก อ่าหนุ่มตู้เพลงอ่ะยิงฉุบกันรักใครก่อน อ่ะหนุ่มตู้เพลง
ทหารอากาศด้วย
ไอ้ท่อนฮุกแล้วไงนะ
ทัพบกทัพเรือตำรวจ
อ่าไหนว่าหนุ่มตู้เพลงนะ
เพลงทหารบกไทยรัก
ไอ้หนุ่มตู้เพลงอ่า
ผมจีบ
ผมจีบสาวไม่เก่ง
เออ
คุณชายรูปใดจีบให้ คุณเอคุณอิงคุณน้อยแล้วนั่นคุณหน่อยคุณต้อยใช่ไหม คุณหญิงคุณมากับใครจำผมได้ไหมไอ้หนุ่มตู้เพลง เพียงพี่ได้พบกับตา น้องมาเที่ยวที่วอสอ นางฟ้านุ่งจำแรงมาลอใจพี่จอ แม่นวลละออไปฝัน
พรุ่งนี้
ซ่อมรักซ่อมรถซ่อมรถจะมีวันพักซ่อมรักไม่มีวันหมด
พรุ่งนี้ร้องเพลงดาวจรัสแสงเลยนะ
รักใครใครตายมันไปหาไม่ช้าก็อด
ไม่พรุ่งนี้มาศรีราชาน่ะ
มีรถไม่เหนื่อยนักมีรักเหนื่อยนักกว่ารถความรักหากชำรุดจะซ่อมจะอุดยากยิ่งกว่ารถ นี่ขอเพลงอะไรนะ
พรุ่งนี้มาศรีราชาร้องเพลงดาวจรัสแสงนะพรุ่งนี้นะ
ดาวจรัสแสงนะ
จะตามไปดูที่ศรีราชา
เออ อำนาจความคิดถึงท่อนสุดท้ายเลยนะ ถึงใจหนักกันแค่ ไหน หัวใจพี่อยู่ใกล้เธอเสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมองเออเธอ กังวล คิดถึงเธอจน แทบขาดใจ อะไรนะ สา สาริกา
เหนื่อยไหม
สาริกาไร้เรียมอะไรนะ อ๋อ
เหนื่อยไหมลูก
ไร้ลำ สาริกาไร้ลำยามคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป อะไรนะเอาไปให้เรียม ขึ้นต้นไงนะแม่เอาไปให้เรียม
ต้นไง
เรียม ไม่กลับมานะ ไม่มีคนทำ เออจำได้ไหมเนี่ย ที่จอหลายใจ ที่ปักลายใจ เอาไว้บนหมอนสีม่วงเป็นรูปหัวใจหนึ่งดวงเสียบสวงด้วยซองสีเขียว โอ้ขึ้นสูงเลยเนี่ย อยากปักละสองที่นอจอ ใจเดียว มองมา ไป เที่ยวบอกจอใจเดียวให้ด้วยใจ รัก โอ้ยคอระเบิดเลยขอบคุณครับ ได้เลยอ่า น้ำได้เลยใช่ไหม ลืมเลยเนี่ย มา เดี๋ยวได้ลุ้นกันดู อ๋อ เพลงเร็วเพลงสุดท้ายเสียง เดี๋ยวเพลงเร็วต่อไปเพลงสุดท้ายนะครับเพลงเร็วนะนะครับ ได้เลยครับขอถ่ายรูปได้เลยครับมองกล้องแม่นี้แม่จ๋าอ่า ขอบคุณครับ พี่ฟ้าเรื่องนี้ น้องนนท์ยังไม่มาวันนี้นะฮะ น้องนนท์มาพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ไปไหนนะ โอเค พรุ่งนี้ไปชลบุรีไปศรีราชา ไปคิดถึงพี่นนท์อะไรนะ เกาะลอยคุณจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
ไป
ขึ้นได้ไหม
ไปลอยกระทงอ่ะ
อ่าโอ้ยจริงจังน่าเครียดเครียด
ที่ไรอันไปลอยกระทงนะลอยกระทงเนาะ
จ๋า อะไรนะ ไปสิไปสิ สวยๆหนูก็ต้องแต่งเป็นอาภาพรแล้วแหละเนี่ย โอ้ขอบคุณครับโอ้โห มีเครื่องบินไปด้วย ขึ้นเครื่องโอ้โห จะไปลำไหน อ่ะ น้องฟ้าเลือกเลยก็ได้จะไปลำไหน อ่ะน้องฟ้าบอกอาภาพรไป ไปลำดวนไปลำดวน ไปลำดวน ขอบคุณมากครับ อ๋อสายการบินลำดวน โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายจับมืออีกทีโอ้โตมาสวยเนี่ย ครับเดี๋ยวเซลฟี่กันหน่อยนะขอบคุณครับ อ่ะเอาถือ ถือสองอัน โอเคนะครับถ่ายรูปเซลฟี่รวมกันสักนิดสักหน่อยนะครับ นะฮะข้างหลังบอกมาบอกอุ้ยอะไร ข้างหลังบอกให้โบกมือได้นะครับ เอามา หนึ่งสองสาม ไม่พอไม่พอครับอีกสักทีหนึ่งหนึ่งสองสาม อีกทีดีกว่าหนึ่งสองสาม นี่ต้องอย่างนี้ โอ้ย ติดลมไปแล้วติดลม สองตัวท้าย หาเลขใกล้ตัวก่อน
พ่ออ้างแม่แม่เลยแม่แม่เลยกินมาสองงวดแล้วพ่ออ้าง
สี่เก้าดีกว่า มาถ้าถูกปุ๊บเราค่อยติดต่อมานะ อะไรสี่เก้า อ่าโอเค เดี๋ยวปิดท้ายกันนะกับโชว์ของผมในวันนี้กับเพลง สุดท้ายในลิสต์เพลงวันนี้นะครับผมกับเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะปรบมือ
ว้าว ขอเสียงดังๆให้กับไรอันบางบทนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะด้านนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพลง
อ่า
ทำไมรู้ไหม
ทำไมฮะ
ใจจริงอ่ะอยากจะอยู่ตรงสแตนข้างๆน้องเขาแต่เกรงว่าเนี่ยพวงมาลัยจะทับให้
อ๋อ
โอ้โห
รถรถสั้นกระเด็นอะไรแบบนี้นะฮะอ่านะครับเพียงสักหน่อยเนาะก่อนที่น้องจะกลับไปพักผ่อนนะครับบรรยากาศงานสงกรานต์นะครับงานประเพณีไหลพญายมแล้วก็สงกรานต์บางพระครั้งแรกที่มีโอกาสมาร่วมเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ ได้ครับ ครับผม ครั้งแรกครั้งแรกครับผม คือตอนแรกอ่ะอ่านชื่องานแล้ว ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับก็เลยลอง
อ่า
search ดูว่ามันเป็นยังไงอ่าอะไรเงี้ยก็เลยอ๋อพอทราบประวัติมาบ้างอะไรประมาณนั้นก็ดีใจที่ทุกคนมาต้อนรับกันอย่างอย่างหนาแน่นเลย
ครับ
เมื่อวานนี้ถามหน่อยค้างไหมไม่ค้างเนาะ
ครับ
ไม่ได้ค้างครับ
เอาโล่ไปเลยอ่ะคือกลับนะแม่แม่บอกว่าพรุ่งนี้ค้างรอ
กลับครับ ค้างครับค้าง
รอเลยนะคะนี่นะคะวันนี้อยากจะพูดอะไรถึงแม่แม่ที่มาจากอุดรนะคะจากลำพูนนะ
อ่า อ่า ลำพูน
โอ้โห
หลายคนมาหลายที่มากเลย
ครับผมครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยที่มาให้กำลังใจผมนะครับไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะก็มาให้กำลังใจกันนะก็คือเอาจริงคือเป็นห่วงเรื่องของการเดินทางในช่วงของเวลากลางคืนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ครับก็อยากให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม
นะฮะ อ่านะครับเพราะว่าอย่างหลายๆครั้งเนาะอย่างไรอันไปชุมพรหลายๆท่านก็ไปใช่ไหมผมจำได้ไปแบบหลายที่ไปแบบชลบุรีมาก็แม่ๆก็ตามไป
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไปให้กำลังใจน้องตลอดเลยอย่างผลงานที่
ใช่ครับ
จะได้ติดตามล่าสุดครับมีอะไรบ้าง
ผลงานล่าสุดนะฮะก็เป็นเพลงติดเราไม่ใช่หัวใจที่รักให้แข็งแรงนะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆนั้นก็จะมีของเอ่อรายการนะฮะก็จะมีไมค์บทนี่จันทร์ถึงศุกร์ครับผมหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง
ครับ
Workpoint ก็เป็นช่อง Record ก็จะมีละครด้วยนะครับช่อง Workpoint ครับ
ว้า ว เป็นละคร
เป็นละครครับ
รับบทรับบทเป็น
เป็นเป็นลูกชาย
อ่ะเอา character ดีกว่า character เป็นยังไง
ลูกชายเป็นลูกชาย character ไม่บอกดีกว่า
เออต้องติดตาม
นะครับ ประมาณนี้ครับ
ต้องติดตาม
ค่ะเร็วๆนี้ใช่ไหมเร็วๆนี้
ครับผม เดี๋ยว เปิดกล้องเร็วๆนี้ครับอ่า
อ่าก็ต้องติดตาม
ครับผมครับผม
นะครับหลังจากวันนี้แล้วจะได้ไปโชว์ตัวหรือว่าไปร้องเพลงต่อที่ไหน
พรุ่งนี้ก็มาชลบุรีครับที่ศรีราชา
ยังไง อ๋อ
ไปก่อนข้าว
เออแล้วเมื่อวานนี้อยู่บางแสน
ใช่
เดี๋ยว
เมื่อวานก็ไป
วันนี้มาบางพระ
ใช่พรุ่ง
ค้างไหม
พรุ่งนี้ก็อยู่กัน
นี้ไปศรีราชา
ค้างไหม
ไม่ได้ค้างครับ
ไม่ได้ค้างอีกแล้วบางครั้งยินดีต้อนรับนะคะ
ไม่ค้างนะฮะ
โอ้
นะคะยินดีต้อน
เป็นเกียรติมากครับ
อ่าแสดงว่าแม่ๆหลายคนยังค้างชลบุรีอยู่เลยใครค้างชลบุรีต่อบ้างจ้าครับอ๋อ
อ่า
นะครับหลายคนยังค้างชลบุรีต่อเชียร์ขาวจังเลย
อ่านะคะท้ายสุดนะคะฝากอะไรถึงก่อนที่
ครับ
ครับผม
จะนะคะจากกันไปค่ะ
ครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้นะครับหวังว่าจะได้ความสุขกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับจากร้านแจนจิมนะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้กับคณะทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
แหวน
อ่า
วันนี้สังเกตแหวนนะคะแม่คุณท่านขาอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าหลังจาก
เป็นอันสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
นะฮะของฟู้ดก็ จะเริ่มบรรเลง
มาความสุขผ่านคลิปผ่านทุกอย่างที่ทำลงใน
ด้านหน้าเวทีต่อนะครับท่านใดที่
ช่องนี้นะฮะ
ไม่อยากกลับบ้าน
ทุกคนครับนี่มิเลอันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ